สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมสแตมป์ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาบ้างนะครับ เป็นสแตมป์ชุดงานสมโภชพุทธมณฑลนะครับ แล้วก็เป็นรูปของ พระศรีศากยทศพลนะครับ ราคา 6 บาทนะครับ แล้วก็อีกที่เหลือก็จะเป็น สังเวชนียสถานขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็เริ่มด้วย ประสูตินะครับ ตรัสรู้นะครับ ปฐมเทศนานะครับ แล้วก็ปรินิพพานนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆข้อมูลสักนิดนึงนะครับ ก็คือสแตมป์ชุดนี้มี 5 ดวงนะครับ ออกเมื่อ 5 ธันวาคม 2531 นะครับ ดวง 2 บาทเนี่ย พิมพ์มา 3 ล้านดวงนะครับ แล้วก็ 3 4 5 6 เนี่ย พิมพ์มาอย่างละ 1 ล้านดวงนะครับ พิมพ์ที่ประเทศอังกฤษนะครับ Harrison and Son นะครับ High Wycombe จำกัดนะครับผม ประเทศอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก พระศรีศากยทศพลญาณประธานพุทธมณฑล นะฮะ สุทัศนะเนี่ยนะฮะ ชื่อท่านก็ยาวๆหน่อย เดี๋ยว ไปหน่อยนะครับ ดวงนี้จะแพงที่สุดนะครับ มูลค่าดวงก็คือ 6 บาทนะครับ รายละเอียดก็ เนี่ยนะฮะ 6 บาทนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะฮะจะเขียนว่าสมโภชพุทธมณฑลนะฮะ นี่นะฮะบุตรดามณฑลนะฮะ Celebration นะฮะ2531 นะครับ 1988 นะครับ ก็คือปีที่พิมพ์นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดู ดวงที่2นะครับ ดวงที่2นี้เป็นที่ประสูตินะครับ ราคา 2 บาทนะครับเพื่อน เนี่ยนะฮะก็จะมีดอกบัว เหมือน 1 2 3 4 5 6 7 ใช่ไหมฮะที่พระองค์เดินครั้งแรกเนี่ย79 ใช่ไหมครับ ข้อความก็จะเหมือนกันหมดนะฮะว่าสมโภชพุทธมณฑลนะบุตรดามณฑล Celebration 1988 เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ2531เหมือนกันหมดนะฮะ ดวงนี้2 บาทนะครับ ชมดวงต่อไปนะครับ ดวงนี้3 บาทนะครับ เป็นเหมือนพุทธบัลลังก์อยู่ใต้ต้นโพนะครับ ก็คือช่วงที่ ตรัสรู้นะครับ นะฮะข้อความก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีคำบรรยายว่าเป็นสถานที่อะไรนะครับ ก็เป็นสมโภชพุทธมณฑลทั้งหมดเลยนะครับ ดวง4 บาทนะครับ ก็เป็นรูปธรรมจักรนะครับเพื่อนๆ ก็คือเป็นปฐมเทศนา ของพระพุทธองค์นะครับ กับปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะครับ เห็นไหมฮะ มี1 2 3 4 5 สัญลักษณ์แทนปัญจวัคคีย์ทั้ง5ที่นั่งล้อมอยู่ตอนที่พระองค์ แสดงธรรมครั้งแรกนะครับ หลังจากตรัสรู้นะครับ เนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็4 บาทนะครับ มาถึงดวงสุดท้ายนะครับ เป็นดวงที่ ตอนเสด็จปรินิพพานนะครับผม นี่นะฮะ ดวงนี้5 บาทนะครับ ก็เป็นพระแท่น นะฮะ แล้วก็มีที่นั่งของพระอานนท์เนี่ยนะฮะอยู่ข้างๆนะครับ2531 1988เหมือนกันหมดเลยนะครับ คือข้อความนี้จะไม่แตกต่างกันเลยนะเพื่อนจะเขียนว่าสมโภชพุทธมณฑล เนี่ยนะฮะ Buddha Monthon Celebration นะฮะ เหมือนกันหมดเลยนะฮะ นี่นะฮะ BAHT นะครับ บาทนะครับ Thailand นะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับชุดนี้นะครับ ก็ ออกมาเมื่อสัก30 กว่าปีที่แล้วนะครับ ยังไม่นานมากเท่าไหร่นะครับ ลองหาดูนะครับว่าเผื่อมีอยู่ในบ้านนะครับเพื่อนๆ ก็ชุดหนึ่งก็มี5ดวงอย่างนี้นะครับ ก็มี พระพุทธศากยมุนีนะครับ แล้วก็ประสูติ ตรัสรู้ปฐมเทศนา แล้วก็ปรินิพพานนะครับ วันนี้บ้านสวนลุงติ่งก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับสแตมป์ชุดนี้นะครับ ของ ชุดงานสมโภชพุทธมณฑลนะครับ ปี 2531 ออกเมื่อ 5 ธันวาคมนะครับ 2531 นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ